ต่อให้ต้องอดนอนหรือต้องอดหลับ
ขอให้โลกใจดีกับเธอ ส่วนผมนั้นจะยังไงก็ช่าง ผมแค่ได้ใช้ทุกวินาทีกับเธอ ระยะทางที่ไกลๆก็สั่นและผมขอพูดสั้นๆว่า I miss you a lot เธอเคยบอกเธอชอบผมตอนใส่เสื้อ
Yeah, he's talking about again how he miss her a lot, how he cherish her, how he love her, you feel me? Yeah, what's up guys, how you doing? Welcome to the channel. It's your boy Iman here today again, bro. You all know what's popping right here, bro. We are here to react to first Future Sarah Sprite official video. Let's react to this song. Let's see what's popping. If you're just coming to the channel for the first time, please go down below, leave a like, subscribe, click bell notification so that you notify whenever I upload video, you feel me? Alright guys, let's react to this song right now. Let's see what's popping. Please don't forget to subscribe, okay, and leave a like. Alright, let's go.
Yeah, Season change ฤดูกาลมันหมุนไวฉันยังอยู่กับสมุนไพรลมจากหน้าหนาวและหน้าร้อนมันวนเวียนผ่านและหมุนไปเอาดวงใจไปสุมไฟควันต่างๆก็คลุ้งไปไม่อยากให้เธอเป็นกังวลกลัวเธอมีผมแล้วทุกข์ใจเธอคงไม่ชอบหน้าฝนเหมือนเธอไม่ชอบหน้าผมคนธรรมดาไม่น่าสนอยากมีเธอยืนข้างๆผมเวลาที่ใช้เริ่มสั้นลงอะไรอะไรไม่มั่นคงตกเย็นมาก็ตั้งวงตอนอยู่คนเดียวก็นั่งจมเธอคงไม่ชอบหน้าฝนเหมือนเธอไม่ชอบหน้าผมคนธรรมดาไม่น่าสนอยากมีเธอยืนข้างๆผมเวลาที่ใช้เริ่มสั้นลงอะไรอะไรไม่มั่นคงตกเย็นมาก็ตั้งวงตอนอยู่คนเดียวก็นั่งจมความรู้สึกเริ่มเหงาตอนฝนตกเปิดฟังพีซิกเพลงขนส่งแสงตะวันดับลงคุณทำผมสับสนไปไปมามาทำผมงงเธอสวยเมื่อตอนทำผมลอนแต่ก็น่ารักตอนผมตรงอยู่ใกล้คนสวยแล้วใจอ่อนยืนแทบไม่ไหวฉันล้มลง yeah ฟ้ายังมืดมิดคืนนี้ฝนก็ตกหนักเพราะเธอเกลียดหน้าผมเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมนั้นอกหักทุกความรักมันการพนันเลยทุกๆครั้งที่เดิมพันผมรับประกันว่าเทหมดตักเข้าดู story แล้วก็กดหัวใจแต่ว่าตัวเธอไม่เคยกดกลับ I make this song แล้วก็รอเธอ on ต่อให้ต้องอดนอนหรือต้องอดหลับ
ขอให้โลกใจดีกับเธอ ส่วนผมนั้นจะยังไงก็ช่าง ผมแค่ได้ใช้ทุกวินาทีกับเธอ ระยะทางที่ไกลๆก็สั่นและผมขอพูดสั้นๆว่า I miss you a lot เธอเคยบอกเธอชอบผมตอนใส่เสื้อ
Yeah, he's talking about again how he miss her a lot, how he cherish her, how he love her, you feel me?
ลายสก๊อตก็แค่คิดถึงตอนที่เราอยู่บนยาชท์เพลงที่ผมเขียนถึงเธอมันมักจะขึ้นบนชาร์ตเวลาไม่นานก็ผ่านไปอีกวันสายใยเราขาดจากที่เคยติดกัน นี่คือความรักไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่เธอจะมองความรักว่าเป็นเพียงกิจกรรม เพราะสำหรับผมอ๋อความรักมีค่ากว่ามาก ถึงแม้ในตอนนี้ผมอาจจะดูขัดสน ช่างแม่งค่อยไปตายเอาดาบหน้า และจะเล่าให้ถ้าเธออยากทราบ please.
เธอคงไม่ชอบหน้าฝนเหมือนเธอไม่ชอบหน้าผมคนธรรมดาไม่น่าสนอยากมีเธอยืนข้างๆผมเวลาที่ใช้เริ่มสั้นลงอะไรอะไรไม่มั่นคงตกเย็นมาก็ตั้งวงตอนอยู่คนเดียวก็นั่งจมเธอคงไม่ชอบหน้าฝนเหมือนเธอไม่ชอบหน้าผมคนธรรมดาไม่น่าสนอยากมีเธอยืนข้างๆผมเวลาที่ใช้เริ่มสั้นลงอะไรอะไรไม่มั่นคงตกเย็นมาก็ตั้งวงตอนอยู่คนเดียวก็นั่งจม
เธอควรจะทักก่อนนอนเหมือนเธออยากไปใจที่มีไม่อาจพอผมไม่บาดใจเธอก็คงไม่อยากมองรอที่หาดทรายตอนกลางคืนไม่อยากนอนเหมือนมันห่างไกลฤดูกาลมันเปลี่ยนใจเธอก็เปลี่ยนแปลงไปผมก็นั่งจมทุกวันมันหัวใจมันแตกใจผมมันแตกกระจายตอนเธอทักไลน์บอกไปหัวใจผมมันเจ็บแต่คงต้องทนให้ไหว
The song got a good future right here, bro. Sprite and SARAN, good future in the song.
เพราะในนิยายเรื่องนี้ผมไม่ใช่พระเอกเหมือนเธอจะอยู่ไม่ไหวผมไม่เข้าใจเธอไปไม่ได้ทันสังเกตอาการเธอคงจะเบื่ออยู่พอประมาณและผมจะอยู่แต่เธอต้องการคิดถึงเธอพอประมาณคิดว่าจะอยู่ไปนานๆเธอคงจะเบื่ออยู่พอประมาณและผมจะอยู่แต่เธอต้องการจะอยู่แต่เธอต้องการ
เธอคงไม่ชอบหน้าฝนเหมือนเธอไม่ชอบหน้าผมคนธรรมดาไม่น่าสนอยากมีเธอยืนข้างๆผมเวลาที่ใช้เริ่มสั้นลงอะไรอะไรไม่มั่นคงตกเย็นมาก็ตั้งวงตอนอยู่คนเดียวก็นั่งจม
Yeah, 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 guys, what do you think about the song? Comment down below. Like, share, and please kindly subscribe if you're new to the channel, okay? So that we can go together, together forever, you feel me? Thank you very much. Stay blessed, protected. I'm gonna see you guys later. Peace.